อินเดีย อุ้ย อุ้ยเฮ้ย
ฉันไม่กินหรอกนะแบบเนี้ยเอาไงอ่ะ
หน้าตา โอ๊ย นมัสเต สวัสดีค่ะใช่คนเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องแนนด้าหรือว่าน้องนีอีกแล้วค่ะ ตามคำเรียกร้องนะคะว่าให้พามาทานอาหารแปลก อาหารต่างชาติ และคอมเมนต์ที่เยอะที่สุด ชาติที่อยากให้แนนพาไปทานนะคะคืออินเดีย อุ้ย อุ้ย
อินเดียไหม
ใส่สาหรีเลยเหรอ
นี่ช่องใครล่ะ
เอาชอบกูแต่ว่ามึงกันซีนนะ อันนี้เรียกกันซีนอ่าวันนี้เรามีเพื่อนทานนะคะ ก็คือน้องโก้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องโก้นะคะ
เราอยู่ตรงที่คลองโอ่งอ่างนะคะตรงเนี้ยเขาเรียกเป็นสะพานเหล็กเก่า
อยู่
แล้วก็จะมีร้านนี้อยู่จ้ะ มาม่ารีสอร์ทอ่ะไปเข้าไปข้างในกัน นมัสเต ตามมา
โอเค ถึงแล้ว
เข้ามาในร้านนะคะ ก็คือแบบ
จะมีกลิ่นเครื่องเทศเครื่องเทศ
กลิ่นเครื่องเทศเป็นแบบ signature ร้านเขาเปิดมายาวนานแล้วนะอีโก้ฉันถึงพาเธอมาเปิดมา
กี่ปีอ่ะ
ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ
ยี่สิบเลยเหรอเราเอาจริงฉันเพิ่งรู้นะขนาดเราเดินที่นี่บ่อยๆอ่ะ
คือจริงๆอ่ะฉันรู้แค่ว่าตรงเนี้ยเป็นแบบเหมือนมีแบบคนอินเดียมาอยู่ด้วยเป็น
เออตรอกแขกเขาเรียกว่าตรอกแขก
อะตอกแขกแต่ฉันแบบก็ไม่เคยแบบได้มาริมลองทานอาหารอินเดีย
ใช่
และนี่คือครั้งแรกในชีวิตที่จะมาทานอาหาร
เหมือนกันค่ะ
อินเดียกันนะคะ
मेरे माथे की बिंदिया।
อะไรยังไงทำไมคนอินเดียถึงมาอยู่ที่นี่
หล่อนต้องเข้าใจก่อนว่าสมัยก่อนมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนู่นนั่นนี่
อ่า
แล้วมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นคือปากีสถานกับอินเดีย
อ่ะทำไม
เขาแยกกันเขาแยกประเทศ
อ๋อคือตอนแรกปากีกับอินเดียเป็นประเทศเดียวกัน
เออใช่มันอยู่เดียวกันแล้วพอเกิดการแยกประเทศปุ๊บคนปากีที่เป็นพวกพราหมณ์ฮินดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะต้องหนีหาที่อยู่อ่ะก็เลยมาตั้งรกรากที่นี่มาทำการค้าขายมาในเมืองกรุงเทพมาที่นี่แหละก็เลยอยู่กรุงเทพ
อ่า อ๋อ ต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ยตรงพาหุรัตอ่ะสมัยนมนานมาแล้วเนาะก็คือว่าทางอินเดียเขาแบบว่าเก่งการเรื่องถักทอปักนู่นปักนี่ปักนั่นอะไรเงี้ยเขาก็เลยนำผ้ามาขายที่พาหุรัตก็เลยเป็นแหล่งขายผ้า
อ่าฮะ ใช่ ผ้า เวลาเรามาพาหุรัดปุ๊บ
เป็นบางตัดผ้า
เป็น อ๋ออาบังตัดผ้าให้อาบังสองเมตรอะไรอย่างเงี้ย
ผ้าสวยจริงว่าไม่ได้เขามันวุบวับวุบวับมันเด่นหลานะ
บุบวับบุบวับนี่เบเฮโดเตโดละเฮโดได้ตลอดเมนูก่อนเลยนะคะ
อุ๊ยมันดูเลิศอยู่นะเพราะว่ามีแบบมีรูปให้อะไรให้ว้าว
เออ อย่างแรกเลย
อันนี้เรียกว่า
ปันปุรี
ปานิปุริ
มันเหมือนแป้งกรอบข้างนอกเนาะแล้วก็มีไส้
เหมือนอะไรปะไข่เหมือนเขาทำเป็นรูปไข่เลยอะเราต้องอีทยังไงอะอ๋อแต่ว่าเขาใช้มือ
แล้วก็ยัดเข้าไปข้างใน นั่นช้อนค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะ
เขาบอกว่าให้เอาสองซอสเนี้ยใส่รวมกันแล้วกิน ใส่เต็ม
ใส่เต็มเต็มเต็มนี้เหรอ
ใช่เต็มไปเลยจะได้รับรู้รส
ใช่เหรอวะหยกมันแกล้งเหรอ
เป็นยังไงบ้างอะ
คือแป้งข้างนอกกรอบอร่อยมากเลยอะแต่น้ำจิ้มเขามันเปรี้ยวๆแปลกๆ อืมอร่อยนะเหมือนเกี๊ยวทอดไหนขอขอกินแบบไม่จิ้มหน่อย
พอจิ้มมันเปรี้ยวเนาะ
อ๋อไม่จิ้มก็เปรี้ยว
มันเปรี้ยวอยู่แล้วเหรอ
อืม
คืออะไรอะฮะ
คืออะไรคะ
มะม่วงบาซี่ มะม่วงลัสซี่
มะม่วงลัสซี่
อ๋อคือน้ำมะม่วงหล่อน มะม่วงเลยแก้วน่ารักมาก
อืม มะม่วงร้อยเปอร์เซ็นต์
มะม่วงเลยค่ะ
อร่อย
หนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
อันนี้อร่อยเดี๋ยวเราเมนูต่อไปกัน
มาแล้วค่ะ
อ่ะได้อุ้ยอันนี้คือข้าวหมกไก่
นี่ มีอะไรบ้างอ่ะ ข้าวหมกเหรอไก่เนยอะไรปะ
ไก่เนยใช่แล้วอันนู้นตู้ผักขมชีสแล้วก็
เต้าหู้ ชีสชีส
naan
Naan อันนี้เป็นแป้ง
แป้ง อืม
เป็นยังไงบ้าง
แป้งเหนียวนุ่มหนัก
เหมือนแป้งโรตีปะ
เออเหมือนโรตี
feel แป้งโรตีอ่ะยังไง
เอ๊ะแกงไก่กะหรี่แกง
แกงกะหรี่
เดี๋ยวลองอันนี้ซุปผักขมชีสแล้วมีเต้าหู้ น่าอีท อ่ะ อ๋อ อร่อยเฮ้ยอร่อยมากทุกคน
เอออันนี้ได้
อันนี้อร่อยเลยอ่ะ
มันจะมีกลิ่นเขียวๆขึ้นมาดับกลิ่นเครื่องเทศหน่อยเพราะมันเป็นกลิ่นผัก
คือมันจะมีความเค็มๆของชีสแล้วก็คือตัวเต้าหู้ก็คือจะจืดๆอยู่แล้วของเต้าหู้ใช่ปะแต่พอผสมผสานรวมกันมันจะมีแบบติดเผ็ดปลายๆอ่ะแบบงงๆอ่ะ
เออ มันมีพริกค่ะในเนี้ย
เออเอออันเนี้ยอร่อยอร่อยจริง อ๋อนี่ยังเมาไม่จบรู้หรือเปล่าว่าคนอินเดียเขาทานมังสวิรัติเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะ
เขาไหว้เทพหล่อน
อ้าวแล้วว่าที่มันเกี่ยวอะไรกับทานมัง
ก็เวลาเขาไปไหว้สมมติว่าไปอินเดียใต้ยิ่งอินเดียใต้เวลาเขาไปแบบแสวงบุญไหว้พระพิฆเนศหรือไหว้พระแม่อะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ทานเนื้อสัตว์เลยนะเขาจะถือมังเลยเขาถือว่าเป็นการชำระร่างกายให้มันบริสุทธิ์
อืม หรอ
และยิ่งเรื่องวัวเราต้องเข้าใจว่าวัวเป็นพาหนะของพระศิวะ
อ่ะ
แล้ววัวมันเป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขา
ค่ะ
เขาจะห้ามทำลายวัวจะไม่เตะไม่ตีวัวไม่อะไรวัว
อ่ะ
เลยอินเดียบางที่มีบัตรประชาชนให้วัวเอาไง
จริงไหมเนี่ย
มีบัตร คล้องคลอไว้เอาไงล่ะ
อุ้ย
แล้วยิ่งชนชั้นสูงเท่าไหร่อ่ะเขาจะยิ่งกินมังพวกที่วรรณะสูงๆก็จะไม่ไม่ทานเนื้อสัตว์
เออ อุ้ย อ่ะเดี๋ยวลองชิมอันนี้เป็นข้าวหมกไก่แล้วเนี่ยเม็ดข้าวของเขาอะเรียว
เรียวเออเล็กแต่มีความร่วนนะไม่ได้ติดติดเหมือนข้าวหอมมะลิ
เรียวยาว ไหนลองกินสินี่อะไรเนี่ยอ๋อไก่
ไก่ไงหล่อน
หมกไก่อ๋อข้าวหมกไก่สีสีมันน่ากินนะ เอออร่อย
เหมือนข้าวหมกไก่ของไทยไหม
คือข้าวหมกไก่ไทยมันจะเป็นแบบนี้
อืม เหลืองอ่อยเหลืองอ่อยเลย
จะเป็นแบบนี้แต่ของเขาจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าหลับตากินอ่ะเหมือนกันเลยเหมือนเลยร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ตอนแรกอ่ะในหัวตอนที่แบบจะต้องมากินอาหารอินเดีย
เออแล้วแม่ทำให้ อืม เออ
กินไม่ได้แน่เลยแบบเครื่องเทศจะต้องเหม็นมากแน่เลยอะไรเงี้ยแต่แบบผิดคาดนะ
อืม เออตอนแรกฉันก็คิดว่ากินไม่ได้เพราะว่าฉันเป็นคนไม่กินเครื่องเทศหรอกกะหรี่ไก่อะไรเงี้ยน้อยมากที่ฉันจะกินนานๆนานเพราะมันกลิ่นแรงอะไรเงี้ยไม่ค่อยชอบ
เออ ผิดคาดอร่อย
เออมันกินได้มันอร่อย
อร่อยเลยอ่ะแบบเฮ้ยอร่อยเลยอ่ะจริงๆเดี๋ยวขอกินอันนี้แบบจริงๆจังๆ
อันนี้มันมีไก่นะ
อันนี้เหมือนอะไรมัสมั่นไก่
เออ เป็นไงบ้าง พอกินแล้วมันดีเออฉันว่าอันเนี้ยดีมันเหมือนเหมือนมัสมั่น
อร่อยอ่ะ เฮ้ย อร่อยเลยอ่ะ
แล้วไก่นุ่มมากเลย
เฮ้ยร้านนี้ดีทุกคนแล้วเนี่ยไม่มีสปอนนะคืออยากมาเองนะ
อยากลองที่
แล้วมึงเคยลองผู้ชายอินเดียยัง เฮ้ย
ยัง
อันเนี้ยแอบเหมือนอะไรวะน้ำพริกหนุ่มเบาๆมันจะมีความเค็มๆเผ็ดๆ
बाजे रे पायलिया शोर मचाए रे, छम छम बाजे रे पायलिया शोर मचाए रे, छम छम बाजे रे पायलिया शोर मचाए रे।
เนื่องจากว่าทางด้านอินเดียเขาจะมูหนักมากน้องโก้เนี่ยนะคะด้วยความที่จะเรียกเป็นอาจารย์โก้แล้วในอนาคตข้างหน้าไม่ไกลไม่ใกล้นี้
ฉันชอบฉันชอบในการแบบฉันชอบศึกษาฉันชอบดู ศึกษาประวัติหรืออะไรอย่างเงี้ยท่านแต่ละองค์
ถ้าเกิดคนที่จะเริ่มไหว้หัดไหว้หัดมูอ่ะ
อ่า
องค์ไหนที่จะแบบควบคุม
พระพิฆเนศไงเพราะเป็นองค์ปฐมปฐมบูชาอยู่แล้ว
ครอบคลุม เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อย
พระพิฆเนศได้รับพรว่าจะทำการบูชาเทพองค์ใด จะต้องเริ่มจากบูชาพระพิฆเนศก่อนไม่งั้นมันจะไม่สำเร็จไม่งั้นเหมือนจะไม่ถึง
จริงไหมเนี่ย
เรื่องจริงเห็นบทเห็นบททุกองค์ไหมจะเขียนว่าโอม นั่นคือการระลึกถึงพระพิฆเนศก่อนองค์แรก
อ๋อองค์พระพิฆเนศจะมีสัญลักษณ์โอม
สัญลักษณ์โอมแล้วบททุกอันใช่ไหมโอมโอมโอมขึ้นก่อนเพราะว่าเป็นบทระลึกถึงพระพิฆเนศองค์แรกก่อน
Amazing เพิ่งรู้
แต่ถ้าใครที่แบบเริ่มบูชาแบบอยากไหว้หรืออะไรเงี้ยก็แนะนำว่าเออเริ่มแรกๆเนี่ย
เออ อ่ะต้อง
ก็เริ่มจากบูชาพระพิฆเนศก่อนฉันก็เริ่มจากบูชาพระพิฆเนศก่อนนะตอนเด็ก
อืมฉันก็เริ่มจากพระพิฆเนศ
ใช่แล้วหลังจากนั้นเราก็จะรู้จักอ่ะ ก็อยากรู้แล้วว่าพ่อท่านคือใครแม่ท่านคือใครพ่อกับแม่ท่านก็คือพระศิวะกับพระแม่อุมาถูกไหม
อ่ะ
พระแม่อุมาเนี่ยหลายปางมากหล่อนปางพระแม่ทุลคาพระแม่กาลีพระแม่โอ้โหเยอะมากก็ต้องค่อยๆแบบศึกษาไปสำหรับคนที่ชอบนะคะแต่ที่เนี่ยพาหุรัดเนี่ยตรงเนี้ยจะมีขายพวกเป็นร้านกำยานให้บูชาเช่าเทวรูปหรืออะไรเงี้ยตอนเต็มไปหมดเลยนะแถวเนี้ย
โอ้โหเยอะมาก อ่ะ ก็อยู่ข้างหลังนี้คือมาทานร้านเสร็จก็เดินไปต่อเลยจ้ะ
เออ เออใครที่แบบอยาก
เตรียมมู
มีเทวรูปเออสายมูอะไรเงี้ยก็มาดูได้เลิศ
อ่ะวิธีการมาร้านนี้ง่ายมากนะคะถ้าเกิดจะเป็นรถเมล์ก็ได้จะเป็นสายหนึ่งสายสี่สิบมาได้หมดนะคะ
เออง่ายจริง
หรือว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ ที ก็ได้นะคะใต้ดินเนาะมาลงป้ายคำว่าสามยอดแล้วก็เดินมาทางออกประตูหนึ่งนะคะเดินมาห้าร้อยเมตรจ้า search คำว่าอินเดียเอ็มโพเรียมมา
มีห้างจอด เออใช่เป็นห้างอินเดียนะครับเป็นห้างขายผ้าเราจอดปุ๊บเราก็ข้ามถนนมาถึงเลย
ง่ายกว่า เอออ๋อและฉันน่ะมาซื้อผ้าบ่อยๆจ้ะ
แล้ว
คนขายผ้าเขาชอบเรียกฉันคันชิคันชิฉันก็บอกฉันไม่ได้คันจิคันจิคันจิแปลว่าคนสวยจ้า
อ๋อฉันนึกว่าแบบว่าคันนี้คันอย่างนี้ดูคันหี
คันจิคันจิ
อ๋อโอเคคันชีแปลว่าคนสวย สุดท้ายค่ะเขาบอกว่าแถมให้เรา
เพราะเราคือคันชิ
คันชีของเธอคันชีฉันคันชี
ก็คืออันนี้มันเป็น
ชื่อเมนูว่าลัชมาลัยมันคือนมผสมแป้งชีสอะไรสักอย่างหรอ
ผสม อุ้ยอ๋อมันเป็นแบบดึ่มดุยทุกคน
ใช่ดึงดืยดึงดืย นมนม นม นมเลยหล่อน
มันคือขนมปังขนมปังชีสคืออันเนี้ยนมเหมือนนมนมนมจากเต้าเลยอะ
ชีส เออใช่
แล้วก็ไออันเนี้ยมันก็จะแบบมี feel แบบร่วนๆแป้งๆเหมือนที่แบบ
อ่า
ขนมปังเย็นอะปังเย็นอะ
ใช่ขนมปังเอาไปแช่น้ำอ่ะ
เออไปเปื่อยมาแล้วนิดนึงอะเออเหมือนอะไรรู้ป่ะ
แช่น้ำไว้พักหนึ่งอ่ะมันจะเปื่อยๆหน่อย
ไม่พูดดีกว่า ถ้าถามถึงรสชาตินะอร่อยเพราะว่ามันมีความเป็นนมนมสดมากๆเลยอะเออ
นม แต่ texture มันแปลกๆนิดนึง
เออ texture แปลกนิดนึงแต่ว่าถือว่าดีเยี่ยมนะคะเพราะว่าร้านเนี้ยค่อนข้างที่จะทำถูกปากคนไทยมากๆเลยนะนั่นว่า
เบ็ดเสร็จวันนี้ เจ็ดร้อยสี่สิบบาทหล่อน
ราคาย่อมเยาคบหาได้ง่าย
มาเยอะมากร้อยแปดสิบแปดสิบ สามสิบร้อยห้าสิบ แค่เจ็ดร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นนะคะจริงๆแล้วมันมันเป็นร้านดังนะร้านเนี้ยคนรอเยอะนะตอนเย็นมาช่วงบ่ายๆคนไม่เยอะมากนะคะ
อ่ะเดี๋ยวไงน้องแนนกับน้องโก้ขอตัวไปทานให้หมดก่อนนะคะแล้วถ้าเกิดใครอยากให้เราไปประเทศไหนชาติไหนยังไงร้านไหนนะคะที่อยากจะแนะนำก็คอมเมนต์มามอยบอกกันได้นะจ๊ะแล้วก็ใครอยากให้แขกรับเชิญคนต่อไปนะคะมาทานอาหารชาติอื่นนะคะกับน้องแนนอีกก็คอมเมนต์มามอยบอกกันได้นะไปแล้ว
ค่ะ ได้เลยค่ะบ๊ายบาย